แจ้งปรับราคาน้ำมันแกส๊สโซฮอ์ปรับลด 80สตางค์มีผลตั้งแต่วันที่27เดือนเมษายนพีพุทธศักราช2,565เวลาตี5เป็นต้นไปเบนซินราคาเก่า47บาท6สตางค์ราคาใหม่46บาท26สตางค์ส่วนต่าง80สตางค์แก๊สโซฮอร์95ราคาเก่า39บาท65สตางค์ราคาใหม่38บาท85สตางค์ส่วนต่าง80 สตางค์แก๊สโซฮอร ราคาเก่า39บาท38สตางราคาใหม่38บา58สตางส่วนต่าง80สตางค์แก๊สโซลพอ E20 ราคาเก่า38า54สตางค์ราคาใหม่37บาท74สตางค์ส่วนต่าง80สตางค์แก๊สโซลพอ E85 ราคาเก่า31บาท84สตางค์ราคาใหม่31บาท4สตางค์ส ส่วนต่าง80สิสตางค์ ดีเซล b 7ราคาเก่า29บาท94สตางค์ราคาใหม่29บาท94สตางค์ส่วนต่าง0ูนย์สตางค์ดีเซล b 1 0ราคาเก่า29บาท94สตางค์ราคาใหม่29บาท94สตางค์ส่วนต่าง0นสตางค์ดีเซล b 2 0ราคาเก่า29บาท94สตางค์ราคาใหม่29บาท94สสตางค์ ส่วนต่างศูนย์สตางค์